ฮอลแลนด์ ตอนที่สี่ มิสเตอร์บอร์ดัม ขับรถมาเข้าเมืองแซส แล้วก็อธิบายว่าเมืองแซสนี้เป็นเมืองที่สวยงามมาก ส่วนมากประชากรที่นี่จะเป็นคนรวย โรงเรียนสอนคนตาบอดบาลติเมสก็ตั้งอยู่ในเมืองนี้ บาลติเมสเป็นชื่อของคนตาบอดในพระคัมภีร์ของศาสนาคริสเตียน C H R I S T I A N Christian ที่เมืองเจอริโค ครั้งหนึ่งพระเยซูเสด็จไปเมืองนี้ บาลติเมสก็ออกมานั่งรับเสด็จอยู่ข้างถนน พอพระเยซูผ่านมา เขาก็ร้องด้วยเสียงอันดังว่า ข้าแต่พระบุตรของพระเป็นเจ้า ช่วยรักษาตาให้ข้าน้อยให้มองเห็นด้วยเถิด และแล้วเขาก็มองเห็น โรงเรียนสอนคนตาบอดบาลติเมสมีผู้อำนวยการชื่อ ฟอนเดอร์สวอน เป็นพ่อของร็อบ ที่ไปรับผมที่สนามบินในเมืองอัมสเตอร์ดัม กับคู่หมั้นของเขาที่ชื่อคริสติน่า โรงเรียนบาลติเมสแบ่งออกเป็นสองโรงเรียนในพื้นที่เดียวกัน ตั้งอยู่ใกล้กัน โรงเรียนแรกเป็นของนักเรียนตาบอดสนิท Totally blind T O T A L L Y totally B L I N D blind totally blind มีผู้อำนวยการคือ มิสเตอร์ฟอนเดอร์สวอน โรงเรียนที่สองเป็นโรงเรียนของเด็กสายตาเลือนลาง Low Vision L O W Low V I S I O N Vision Low Vision มีผู้อำนวยการชื่อ มิสเตอร์ Von der Fries ทั้งสองโรงเรียนมีนักเรียนรวมกันเป็นจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน พอผมมาถึงที่โรงเรียน ผู้อำนวยการทั้งสองโรงเรียนก็มาต้อนรับผม รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากมาย และภูมิใจอย่างยิ่ง ที่ผมเปรียบเสมือนเป็นผู้แทนคนตาบอดคนไทย ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเช่นนี้แล้ว มิสเตอร์ฟอนเดอร์สวอน ก็ให้เลขาของเขาที่ชื่อวิลมาเด็กสตา พาผมไปแนะนำให้รู้จักกับคุณครูทุกท่าน และพนักงานเจ้าหน้าที่ทั้งหลาย พาไปดูสถานที่บ้าน หรือเขาทำเป็นกระท่อม เลียนแบบมาจาก Perkins School for the Blind P E R K I N S Perkins S C H O O L School F O R four T H E The B L I N D Blind Perkins School for the Blind โรงเรียนสอนคนตาบอด Perkins ในอเมริกา เพราะมิสเตอร์ฟอนเดอร์สวอนเคยไปเรียนที่นั่น เรียกกระท่อมก็จริง แต่มันก็คือหอพัก เป็นตึกสองชั้น มีหลายห้อง รวมทั้งห้องอาหาร ห้องรับแขก ห้องนั่งเล่น และห้องพัก กระท่อมแต่ละหลังมีเด็กห้องละสองคน มีหกห้องด้วยกัน ผมได้พักห้องเดี่ยวคนเดียว มีครูพี่เลี้ยงดูแลกระท่อมหนึ่งคน ในที่สุด วิลมาก็พาผมไปทานอาหารกลางวันร่วมกับคุณครูและสตาฟ S T A F F Staff ส่วนเด็กนักเรียนก็ทานในกระท่อมของตน ตอนบ่าย วิลมาก็ให้ตารางการดูงานกับผม แล้วก็ขอให้ผมไปคุยกับบรรดาคุณครูและเจ้าหน้าที่ ขอให้เล่าเรื่องเมืองไทยและเรื่องของคนตาบอดในประเทศไทย ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง เขาก็พาผมไปพักผ่อนตามอัธยาศัย พอตอนเย็นก็พาผมไปแนะนำให้รู้จักกับเด็กๆ เขาก็พากันสัมภาษณ์ผมเป็นภาษาอังกฤษบ้าง ภาษาดัตช์บ้าง ครูก็ช่วยแปลให้ พอถึงเวลาสี่ทุ่มก็ต่างคนก็แยกย้ายกันไปเข้านอน อ่านต่อตอนหน้านะครับ ฮอลแลนด์ตอนที่ห้า ผมเข้าฮอลแลนด์มาได้สามวันแล้ว วันแรกคือพักอยู่ที่เมืองอัมสเตอร์ดัม วันที่สองก็อยู่ที่เมืองรอตเตอร์ดัม มาเมืองแซส เป็นวันที่สาม พอดีกับที่ทางโรงเรียนบัลติเมส มีงานเปิดบ้าน ให้ผู้ปกครองและแขกโดยทั่วไป เข้ามาชมกิจการและกิจกรรมของนักเรียนที่เรียกว่า Open House O P E N Open H O U S E House Open House โรงเรียนเต็มไปด้วยผู้คนเป็นจำนวนมากมาชมนิทรรศการและกีฬาสีของนักเรียนเป็นที่ครึกครื้นทั่วโรงเรียนเลย ผมรู้สึกเป็นคนโชคดี ไปที่ไหนก็มีการจัดงาน เช่นที่ชิคาโก C H I C A G O Chicago ก็จัดงานคริสต์มาส C H R I S T M A S Christmas และ Louisville Kentucky L O U I S V I L L E Louisville K E N T U C K Y Kentucky Louisville Kentucky รับประกาศนียบัตรเรื่องอะไรก็ลืมไปแล้ว ผมขอเล่าถึงบ้านพักของผม ที่เปิดในวันนั้นเหมือนกัน เป็น New Cottage N E W New C O T T A G E S Cottages New Cottages สองสามหลัง เปิดให้นักเรียนสำหรับการเปิดเทอมใหม่ แต่ยังไม่ได้ให้เข้าพัก ผมได้เข้าไปอยู่ประเดิมเป็นบ้านหลังหนึ่ง ข้างบนมีหกห้อง ข้างล่างหกห้องเหมือนกัน ทุกห้องพักมีปลั๊กไฟ อ่างล้างหน้า กระจก โต๊ะเขียนหนังสือเหมือนกันทุกห้อง เป็นที่ห้องพักของครู นักเรียน ประถม มัธยม ผู้ใหญ่ เด็ก ตั้งแต่อายุ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ขวบ ก็ใช้ห้องแบบเดียวกันหมด เขาให้ผมอยู่ข้างล่าง ซึ่งประกอบไปด้วยห้องรับแขกสองห้อง ในวงเล็บ เป็นห้องอาหารด้วย ห้องน้ำสี่ห้อง ห้องนั่งเล่น มีเปียโน และตู้เก็บของเล่นเด็ก สามารถเข้ามาเล่นอะไรก็ได้ จะตอกตะปู ต่อเลโก้ ทำได้ตามอัธยาศัย ยังมีครัวประกอบอาหารและเก็บเสบียง มี freezer F R E E Z E R freezer ใหญ่ เก็บเนื้อสัตว์และตู้เย็นเก็บผักผลไม้ เนย เนยแข็ง และอื่นๆ กระท่อมต่างๆมีชื่อ เช่น Bridge B R I D G E Bridge ย่อด้วยตัวอักษร B Oblight O B L I G H T Oblight ย่อ O S A S S A S S A S ย่อ S ผมอยู่กระท่อม S A S แต่ละกระท่อมก็มีพี่เลี้ยงหรือครูผู้ปกครองดูแลสองคนผลัดเวรกัน กระท่อมที่ผมอยู่มีครูผู้ชายชื่อเคนเนต ผู้หญิงชื่อเอลล่า ก็ดูแลเด็กกระท่อมละหกหรือเจ็ดคน ทุกกระท่อมเป็นเหมือนกันหมด คือมีครูสองคนผลัดเวรกันดูแล ในห้องนั่งเล่นก็มีเปียโน ทีวี โทรศัพท์ ทั้งหมดมีกระท่อม สิบสาม หรือ สิบสี่ กระท่อมนี่แหละ ตามตารางผมต้องดูงานคือเยี่ยมทุกกระท่อม สัมภาษณ์เด็กนักเรียนและคุณครู และยังต้องไปเยี่ยมบ้านข้างนอกโรงเรียนที่มีเด็กพิเศษพักอยู่ ผมจะเล่าให้ฟังในตอนต่อๆไปนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้านะครับ ฮอลแลนด์ตอนที่หก วันพุธที่สิบแปดรุ่งขึ้นก็ต้องดูงานสักทีก็ไปเยี่ยมดูตามห้องเรียนห้องฝึกงานไปดูเด็กนักเรียนฝึกการใช้ Optacon O B T A C O N Optacon และคอมพิวเตอร์ ก็คล้ายที่โรงเรียน Perkins P E R K I N S Perkins กลางวันก็กลับมากินข้าวที่กระท่อม ตอนบ่ายก็ไปดูงานต่อแล้วจึงไปปรึกษาเรื่อง Visa V I S A Visa และ Passport P A S S P O R T Passport เพื่อจะไปประเทศอังกฤษต่อไป มิสเตอร์ไฮเออร์ สั่งให้มิสเตอร์ฟอนเดอร์สวอน ช่วยจัดการให้ผมไปทำที่กรุงเฮก H A G U E Hague ต้องนำเอาตั๋วเรือบินไปยืนยันเพื่อ Stamp Visa S T A M P Stamp V I S A Visa Stamp Visa ที่ไปรษณีย์ เขาก็ให้เด็กที่เห็นลางๆคนหนึ่งพาผมไปชื่อเลโอนาร์ด แต่เขาก็ใช้ไม้เท้าเหมือนกัน เป็นเด็กที่จำถนนสถานที่ต่างๆในเมืองได้ดีมาก เราก็เดินกันไปไม่ไกลจากโรงเรียนเท่าไหร่นัก ที่จริงก็ไม่ใช่ไปรษณีย์หรอกแต่เป็น Travel Agency T R A V E L Travel A G E N C Y Agency Travel Agency แล้วผมก็ทำตั๋วเสร็จเรียบร้อยโดยเขาไม่คิดเงินอะไรเลย ดังได้เคยบอกไว้แล้วว่า แซส เป็นเมืองเล็กๆแต่เขาก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน จะข้ามถนนก็ต้องกดปุ่มสัญญาณไฟตรงทางข้าม แล้วก็มีเสียง คนตาบอดก็ได้อานิสงส์ไปด้วย อะไรๆเมืองแซสและโรงเรียนบอลติเมสก็คล้ายกับโรงเรียนเพอร์กินส์เหมือนลอกแบบกันออกมา เพราะมิสเตอร์ฟอนเดอร์สวอนก็เคยไปฝึกอบรมที่นั่น มิสเตอร์ฟอนเดอร์สวอนเล่าว่า เขาเคยไปประเทศอินโดนีเซียเคยลง Transit T R A N S I T Transit ที่เมืองไทย และเคยเดินทางมาแล้วทั่วโลก ก็เป็นอันว่าจบภารกิจของผมในวันที่สิบแปดแล้ว วันรุ่งขึ้นวันที่สิบเก้าเป็นวันศุกร์ ผมต้องไปดูงานอีกโรงเรียนหนึ่ง คงจำได้ว่าบัลติเมสมีสองโรงเรียน เป็นโรงเรียนสอนคนตาบอด และโรงเรียนของเด็กนักเรียนสายตาเลือนลาง อยู่ในพื้นที่เดียวกัน ออกไปข้างหลังเพียงเล็กน้อย มิสเตอร์ฟอนเดอร์ฟริส ผู้อำนวยการก็คุยกันแลกเปลี่ยนปัญหาความเห็นซึ่งกันและกัน เป็นด้านวิชาการล้วนๆ ไปเยี่ยมชมตามห้องเรียนต่างๆ แล้วก็ถึงเวลา Coffee Break C O F F E E Coffee B R E A K Break Coffee Break หลังจากนั้นผมก็ได้รับเชิญให้เล่าเรื่องเมืองไทยกับ Staff S T A F F Staff ผมก็ได้เล่าว่า Princess Beatrice P R I N C E S S Princess B E A T R I C E Beatrice Princess Beatrice มกุฎราชกุมาร ในวงเล็บ พระยศในขณะนั้น เสด็จไปเยี่ยมที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ และผมได้มีโอกาสรับพระราชทานพระหัตถ์ในวงเล็บจับมือ กับพระองค์ท่าน พวกเขาก็ตื่นเต้นกันใหญ่ บอกว่าไม่เคยมีโอกาสเช่นนี้เลย ต่อมาพระองค์ก็ได้ทรงเป็นสมเด็จพระราชินีของประเทศเนเธอร์แลนด์ สืบต่อจากพระราชชนนี Queen Juliana Q U E E N Queen J U L I A N A Juliana Queen Juliana ซึ่งทรงลาออกก่อนเวลา โดยเพิ่งมีพระชนษาเพียง หกสิบเจ็ด แต่ทรงคิดว่าอยากพักผ่อนด้วยทรงพระชราแล้ว Princess Beatrice อยู่ที่เมืองดูแรน มีพระชนมายุเพียง สี่สิบ พรรษา ทรงอภิเษกสมรสแล้ว แต่ไม่ทราบว่ามีพระโอรสหรือพระธิดากี่พระองค์ ควีนจูเลียนา มีพระธิดาสี่พระองค์ด้วยกัน องค์โตคือ Princess Beatrice องค์ที่สองคือ Princess Margaret สมรสกับเจ้าชายสเปน องค์ที่สามชื่อเจ้าหญิงไอรีน องค์ที่สี่ชื่อ Princess Christina ตาบอด แต่งงานกับชาวคิวบา ขอกลับมาพูดถึงห้องเรียนนิดหน่อย เด็กนักเรียนไม่จำเป็นต้องนั่งที่โต๊ะเรียน พวกเขาอาจเดินมาหน้าห้องเรียน มาดูกระดานดำ มีตะเกียง โคมไฟ กล้อง นานาชนิด ให้เด็กๆส่องดูตามความพอใจ ก่อนจะลาจากผมก็หยอดคำหวานให้กับครูและนักเรียนฟังว่า ประเทศไทยกับประเทศเนเธอร์แลนด์มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาตั้งสามร้อยกว่าปีมาแล้ว เนเธอร์แลนด์ไม่เคยเอาเปรียบเมืองไทยเลยไม่เหมือนประเทศยุโรปอื่นๆเช่นอังกฤษฝรั่งเศส แต่ประเทศไทยก็ไม่เคยเสียเอกราชให้ประเทศใดเลย เขาก็แปลกใจและสนใจมาก เนเธอร์แลนด์ล่าอาณานิคมในประเทศต่างๆเหมือนกันเช่นประเทศอินโดนีเซียเป็นต้น ผมก็ลองถามพวกเขาดูว่าเคยได้ยินว่ามีเด็กคนหนึ่งเห็นเขื่อนรั่วเอานิ้วไปอุดไว้เพื่อไม่ให้น้ำไหลเข้ามาท่วมเมืองจริงหรือเปล่า เขาก็บอกว่าไม่น่าเป็นไปได้เป็นเพียงตำนานที่เล่ากันต่อๆมาเท่านั้นเอง ผมก็เล่าต่อไปว่าสถานเอกอัครราชทูตเนเธอร์แลนด์จ้างคนบอดมาเป็น Switchboard Operator S W I T C H B O A R D Switchboard O P E R A T O R Operator Switchboard Operator เขาก็ทึ่งและชอบใจมากเลย แล้วก็ยอต่อไปว่าชาวดัตช์เป็นคนใจดี ผมยังรู้จักกับมาดามคาคูนภรรยาของท่านทูตเนเธอร์แลนด์ ก็จบภารกิจในวันศุกร์ที่สิบเก้าแต่เพียงเท่านี้ติดตามอ่านต่อในตอนหน้านะครับ